หนาวนี้เที่ยวที่โคราชแล้วก็เที่ยวที่ชัยภูมิ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาเราดูแลรับผิดชอบสองจังหวัดด้วยกันก็คือจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดชัยภูมิ ฉะนั้นในช่วงที่ ฤดูหนาวนี้คือช่วงปลายเดือนธันวาจนถึงเดือนมกรานะคะ เราก็อยากจะเชิญชวนให้คนไทยทั้งประเทศนะคะ ให้นึกถึง โคราช ให้นึกถึงชัยภูมิว่าเรามีดีอะไรบ้าง ซึ่ง การท่องเที่ยวประเทศไทยเรากระตุ้นความถี่ในช่วงนี้ช่วงเดือนธันวาจนถึงมกรากุมภานี่ว่า อยากสร้างความถี่ให้คนเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของนครราชสีมากับชัยภูมิ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทางการท่องเที่ยวประเทศไทย โดยเฉพาะ การท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาที่ที่ตอบโจทย์ระดับประเทศคือว่าทำยังไงให้คนเดินทางออกมาท่องเที่ยวทำยังไงให้คนนึกถึงภาคอีสานทำยังไงให้คนนึกถึงโคราชกับชัยภูมิ ตอนนี้เราเป็นธีมทะเลดอกไม้ เพราะว่าอากาศดีดอกไม้สวย เราก็เลยอยากเชิญทุกท่านมาที่โคราชกับชัยภูมิ ซึ่งความถี่แรกเลยให้มาถ่ายรูปกับทะเลดอกไม้ ส่วนอันที่สองตอนกลางคืนเราให้ชวนเธอไปดูดาว ในพื้นที่ของนครราชสีมากับชัยภูมิเนี่ยก็มีพื้นที่ของการดูดาว เช่นของโคราชก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่อยากชวนเธอไปดูดาวด้วยกัน ส่วนจังหวัดชัยภูมิเรามีที่ดูดาวที่แบบอยากชวนหลายๆคนให้ไปนะคะ ที่ มอหินขาวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะคะ สักครั้งหนึ่งไปนอนดูดาวนะคะ ไปนอนดูดาวบนที่ มอหินขาวและก็เดินทางขึ้นไปข้างบนมีผาหัวนาค สักครั้งหนึ่งท่านลองชวนคนที่คุณรักอะไปดูดาวด้วยกัน และ ความเป็นธรรมชาติที่สวยงามของชัยภูมิ เรายังมีในส่วนของ อุทยานแห่งชาติตาดโตน จะมีน้ำตกตาดโตนบอกปลายฝนต้นหนาวน้ำใสแล้ว น้ำตกตาดโตนก็เป็นอีกน้ำตกหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านน่ะได้ไปเที่ยวชม แล้วเราก็ยังมีในส่วนของ อยากไหว้พระที่ชัยภูมิ เรามีพระธาตุชัยภูมิ ที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมาชัยภูมิจะไป ไหว้ขอพรอย่างไรนะคะ ที่วัดพระธาตุชัยภูมิมีอยู่นะคะ แล้วก็นิดนึง เรามีเรื่องของผ้าไหมที่ชัยภูมินะคะ เรามี พยายามที่จะ อนุรักษ์รักษาเรื่องราวนะคะ ที่เฮือนขมุนะคะ มีพิพิธภัณฑ์ผ้า ถ้าใครอยากรู้ว่าลายหมี่ขั้นขอนารีที่สวยงามอยู่ที่เฮือนขมุนะคะ ไปดูได้ แล้วก็ก่อนกลับก็จิบกาแฟสักหน่อยนะคะ เพราะว่าชิคๆชิลๆ แล้วต่อจากนั้นจากชัยภูมิเสร็จแล้วเนี่ยเราเข้าพื้นที่ของโคราชดีกว่า อย่างที่บอกไปว่ามีที่ดูดาวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และนอกจากดูดาวที่โคราชที่เขาใหญ่ เรายังมีเรื่องของทะเลดอกไม้ ทะเลดอกไม้เนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้นะคะท่านต้องไปเที่ยวที่สวนร้อยไร่ราชภัฏนครราชสีมานะคะอยู่ติดกับสวนสัตว์นครราชสีมาตอนนี้ ทุ่งทานตะวันบานดอกคอสมอสบานหงอนไก่สีแดงก็ยังมีอยู่นะคะและสำคัญ ที่สวนร้อยไร่ของราชภัฏนครราชสีมาชมฟรีนะคะบอกไว้ก่อนนะคะเสร็จจากจุดเช็คอินนี้แล้ว อีกที่หนึ่งนะคะซึ่งเป็นดอกไม้ที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ งานนี้จัดปีละครั้ง จิมทอมสันฟาร์มนะคะตอนนี้นะคะ เริ่มเลยนะคะดอกไม้เราเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ที่จิมทอมสันฟาร์มอะดอกไม้นี่บานเต็มสะพรั่งนะยิ่งจะใกล้ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย ดอกไม้บานในใจคุณทุกท่านนะทะเลดอกไม้ที่จิมทอมสันเนี่ยสวยจริงและอะไรรู้ไหม มีอาหารพื้นถิ่นอีสานให้ชิมและมีศิลปวัฒนธรรมให้ชมด้วยนะคะที่จิมทอมสันฟาร์มนะคะแล้วบอกได้คำเดียวว่าไม่ได้มีแค่ที่จิมทอมสันฟาร์มนะคะที่อำเภอวังน้ำเขียวก็มีเหมือนกันในส่วนของสับปะรดสีหรือดอกไม้ที่ฟลอราพาร์คบอกได้เลยว่า มากกว่าสิบกว่าที่ที่เป็นทะเลดอกไม้ในพื้นที่ของโคราชแล้วก็คิดว่า ใกล้ๆคริสต์มาสใกล้ๆที่จะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ขอให้คนไทยทั้งประเทศนะคะเที่ยวอย่างมีความสุขเที่ยวแบบใส่ใจสิ่งแวดล้อมเที่ยวอย่างรับผิดชอบต่อตัวเองแล้วก็มาเยือนเมืองโคราชอย่างมีความสุข เดินผ่านไปเลยค่ะพี่ ก็ช่วยกันลดโลกร้อน ทานข้าวด้วยปิ่นโตนะคะใครมาพักในพื้นที่ของ ปากช่องนะคะพักที่โรงแรมแล้วบอกเขาจะมาทานอาหารนะคะถือปิ่นโตมาด้วยนะคะทางโรงแรมแล้วก็ที่พักจะทำอาหารใส่ปิ่นโตให้ช่วยกันลดโลกร้อนนะคะ รักเมืองไทยต้องช่วยกันแบบนี้นะคะถือปิ่นโตมาทานข้าวกันนะคะ